สวัสดีครับวันนี้อยู่FLUKE Channel นะ นี่ผมพาคุณผู้ชมนะมากิน อะไรวะกิน เขาเรียกว่าเชอรี่เนี่ยเชอรี่หลังบ้านนะไปเก็บมาเมื่อสักครู่นะครับก็อยากจะ หาอะไรกินแบบเปรี้ยวปากเปรี้ยวปากสักหน่อยนะก็เลยเก็บมาลองมายำกินนะ ยำยังไงผมก็ไม่รู้ยำยังไงเหมือนกันเดี๋ยวลองยำมั่วๆดูนะฮะว่ามันจะออกมาเป็นรสชาติยังไง นะเครื่องปรุงนี่คือเราเตรียมมาแล้วนะบรรยากาศตอนนี้เรานั่งอยู่ใต้ต้น บรัวนะภาษาไทยเขาเรียกว่าต้นตะเคราะห์นะ เดี๋ยว จะให้ดูผลมัน นี่ครับ นี่คือผลตะเคราะห์นะครับเปรี้ยวหวานทานได้นะเราไม่มีปัญญาเก็บจากบนต้นนะครับเราก็ต้อง เก็บจากพื้นดินนะฮะตอนมันตกลงมาอย่างนี้นะ ต้องก่อนจะกินดูให้ดีว่าเน่าหรือเปล่านี่เน่าเราไม่กินนะ ตกลงคุณมากินอะไรกันแน่คุณมากิน เชอรี่เราคุณกินผลตะเคราะห์เนี่ย ผลตะเคราะห์นะ เห็นป่ะเห็นป่ะเห็น ก่อนจะรีวิว เชอรี่นะ เรามาให้ดูผลตะเคราะห์กันก่อน นี่ครับ นี่ผลตะเคราะห์ เนี่ย มันจะเปรี้ยวๆนะ คนแถวนี้จะนิยมเอาไปใส่ พวก พริกน้ำปลานะพวกเครื่องปรุงนะแล้วเอายำแล้วกินอ่ะ มันจะเปรี้ยวๆนะ ถุย รสชาติจี๊ดจ๊าดนะฮะ นี่ครับซัดไปอีกผลแล้วกัน เชอรี่คงไม่ได้กินแล้วนะ โอ้ โคตรจะเปรี้ยวนะนี่ครับเชอรี่ของเรา เนี่ยเชอรี่ที่เราไปเก็บมาได้ เป็นเชอรี่บ้านนะ จาก สวนหลังบ้านของเรานะเก็บมาเราก็ไม่รู้ว่าไหนเน่าอะไรไป อันไหนเน่าอันไหนเน่าบ้างอันไหน นกจิกบ้างเราก็ช่างเหอะ นะเราจะมายำกันนะ เขายำกันไงผมก็ไม่รู้อันดับแรกผมจะใส่ อะไรวะใส่น้ำตาล1 ช้อนถึง2 ช้อน 1 ช้อนเลยครับ น้ำตาลครับ นี่ใส่ไปเลยครับ จากนั้น เราจะใส่โอ้โหบรรยากาศมันได้มากเลยครับตอนนี้ เราจะใส่อะไรอีกวะใส่พริกผงนะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ เล้าไก่ แต่ในเล้าไก่เราเลี้ยง ห่านโอ้ไม่ใช่สิเป็ดเทศ นะ <laughs> อยู่ข้างในนะ จากนั้นเราก็ใส่พริกนะใส่พริกใส่ น้ำตาลเสร็จใส่อะไรครับ ใส่ ผงชูรสสักหน่อยมั้งไม่รู้ ผมก็ไม่เคยทำนะผมจะลองทำดู ใส่เยอะไหมวะใส่แค่นี้เลย นะ ใส่วะ ใส่น้ำปลานะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 9 10 1 2 3 4 5 6 7 9 10 1มันเค็มจนหาย แล้วใส่อะไรอีก แค่นี้บอกไม่รู้ผมเอาน้ำปลาร้ามาไม่รู้ว่าเขาต้องใส่ไหมนะครับผมจะลองใส่ สัก1ช้อนนะเพื่อความหอมแล้วกันนะครับไอ้เหี้ย เลือดนะ ลั่นแล้ว <laughs> โคตรเยอะเลย นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ โรคไตถามหาแน่นอนนะไหนจะน้ำปลาไหนจะ จากนั้นนะครับเนี่ย ส่วนผสมที่เราใส่ลงไปเราคลุกให้เข้ากันเลย ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่า เราจะลองกินดูนะ นี่คลุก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  ให้เข้ากันนะ หน้าตาก็จะออกมาน่ากลัวน่ากลัวหน่อยนะ พอคลุกเข้าที่แล้วเราก็ลอง ตักมาสักผลนะ อ๋อเหงื่อแตกบรรยากาศร้อนมากยังไม่ได้กินเลย นะ ยอด เป็นเม็ดมันนะ เม็ดมันเราต้องคายทิ้งนะ ถือว่าใช้ได้นะ ดูสีสันนะ สีสันสะก้อนสีสันสะก้อน รสชาติใช้ได้เลย ขนาดยังไม่เป็นนะทำมะม่วงนั่นแหละ เด็ดจริง เดี๋ยว เราไปหาผลตะเคราะห์มาใส่กันสักผลสองผลดีกว่านะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นมันนะ คือต้นมันสูงมาก ติดปากเหลือหน่อย นี่ครับ ต้นสูงมาก เราไม่มีปัญญาเก็บนะ เราจะเดินเก็บตามพื้น นี่ นี่ เก็บตามพื้นเอาเก็บตามพื้นเรามาหาก่อนนะ หาก่อนหาก่อนหาก่อนอันนี้คือที่แม่เรากวาดไว้นะ มันต้องอยู่ในนี้แน่นอนนะมันต้องอยู่ในนี้แหละ แล้วคุยหา แล้วเราไม่มีปัญญาเก็บ มีคนเดียวก็กินคนเดียว นะนี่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  นี่ครับ แต่นี่โดนเหยียบเตะไปแล้วเราไม่เก็บ นี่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  นี่ครับ ทำอะไรโสโครกชิบหายเลย เดี๋ยวเราไปหาอีก มีอีกเราจะใส่อีก ไม่มีเราก็ไม่ใส่ โอ้ไปยิงเปรียด คืออากาศตอนนี้มันร้อนมากนี่ครับคุณผู้ชม นี่ เก็บมาเลย หมดยังวะ คือ ต้นมันสูงมากเราไม่มีปัญญาเก็บมันนะดูดิ อยู่คนบนนู่น เราก็เลยต้องมาเก็บจากพื้นนี่แหละ นี่ครับอีก นะครับ แล้วเราก็จะ นำพวกนี้มาบีบใส่ อ๋อเขาทำ YouTube ไง นี่ครับ เก็บไปไหนแล้ว โอ้เรือแล้วครับกิน เชอรี่ไม่กี่ผลก็เรือแล้วอร่อยอร่อยแล้วก็อิ่มด้วย แล้วก็จะขี้แตกนี่ครับ ผลตะเคราะห์ที่เราเก็บมาเมื่อกี้จากพื้นดินนะรสชาติจะเป็นไงเดี๋ยวเราจิ้มกับน้ำจิ้มอะ นะ โอ้เหงื่อ จิ้มกับน้ำจิ้มนี่เลย ลองดูฮะหนึ่งสอง เปรี้ยว อย่างเปรี้ยวครับคุณผู้ชมเนี่ยกินยำมะนาว เนี่ยตามด้วยเชอรี่ของเราเลยนะ เชอรี่4ผลใครปากใหญ่ก็ใส่สัก5-6 ผล เนี่ย ยอด ครับ กับบรรยากาศบ้านๆแบบนี้นะ หลังที่ไหนหน้าเล้าไก่เนี่ยเรามันหยุดนะทำอะไรชิวๆหาอะไรกินว่างๆนะ กับบรรยากาศร้อนๆแบบนี้ แนะนำเลยฮะ เชอรี่คลุกน้ำปลาคลุกปลาร้าอะไรก็ว่าไปนะเนี่ย เอาครับเดี๋ยวผมจะกินใกล้ๆยั่วคุณผู้ชมอีกสักคำละกันนะฮะสำหรับเชอรี่ของเราก็ตอนนี้ปวดท้องขี้แตกแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะกินยั่วคุณผู้ชมนะฮะใกล้ๆเลยนะครับ นี่ครับเชอรี่ของเรา นะเนี่ยตักน้ำจิ้ม แซ่บๆแซ่บๆนะให้ตามมาครับตามมาครับตามมาครับตามมาเข้าปากแล้วครับเข้าปากแล้วครับ สุด สุดจริง ยอดเลย โอ้โห ฟินอีกสักคำแล้วกันจะหมดละ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระโจทเจ้า เยี่ยมมันเยี่ยมมันดีมาก สำหรับเมนูยามว่างนะที่ใครๆก็ทำได้ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเชอรี่คุณจะเอามะม่วงมะพร้าวมะไฟมะกรูดมะละกอมายำก็เรื่องของคุณนะฮะมันได้ทุกอย่างแล้วอยู่ที่ว่าคุณจะกินได้ไหมแค่นั้นแหละ นะ โอเคครับก็ EP นี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับ ยำผลไม้นะ บ้าน บ้านมาก นะ ยำเชอรี่ของเรา ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe FLUKE Channel นะฮะ EP หน้าก็อยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้ หรือไม่ก็มีอะไรจะคอมเมนต์จะด่าจะอะไรก็แล้วแต่ครับคอมเมนต์ด้านล่างเลย ครับวันนี้ก็บรรยากาศร้อนมากลาไปก่อนขออนุญาตไปกระโดดน้ำก่อนไม่ไหวแล้วครับ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ